พี่น้องคะมื้อนี้ออกมาอยู่นอกบ้านจ้ะพี่น้อง เพื่อว่าหยังคะเพื่อว่าสิมาหนึ่งปลาจ้าหนึ่งปลามื้อนี้นะคะอ่าหนึ่งแบบสูตรบ้านๆนะจ๊ะก็คือเฮาใส่แบบใบตองห้องถาดซึ่งเด้อจ้ะเด้อ ถาดซึ่งกะงามๆนะคะ เพื่อว่าหยังเพื่อว่าแม่เราอยากกินหนึ่งปลาเราก็เลยให้หนึ่งให้กิน แต่ว่าให้เวลาหนึ่งปลามาแล้วให้มันมีน้ำนะจ๊ะพี่น้อง คือเพิ่นบ่ให้น้ำมันไหลออกนะจ๊ะก็เลยต้องใส่แบบนี้ค่ะปลาที่แลออกมานะคะ เป็นโตเอาขี้เอาหยังมันออกล่างบีคมๆมันออกไปเรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าบ่ต้องหั่นนะคะ อันนี้เฮ็ดตามเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เอาลงนะคะ นี่อันนี้คือหมักเกลือเรียบร้อยแล้วหมักเกลือซื่อๆเด้อจ้า เพราะว่าแม่น่ะเราบ่สบายกินอย่างอื่นบ่ได้นะจ๊ะ กะนี่หัวสังขอกหัวสังไข่เฮาก็เอาโปะใส่แบบนี้จ้ะพี่น้อง เพื่อว่าสิเอาไปเตรียมหนึ่งนะคะเนาะพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือถาดแรกนะคะ ถาดแรกที่ว่าถาดหนึ่งปลานะคะจ้ะ อันนี้ก็คือจะเป็นผักนะคะ เพิ่นคือแบบว่าให้ให้แยกเพิ่นบ่ให้เอาใส่กันกับปลานะจ๊ะพี่น้องผักก็คือส่วนผักนะจ๊ะพี่น้องจ้าคอยกะเฮ็ดตามเพิ่นบอกนั่นแหละจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาสิหนึ่งนะจ๊ะเนาะก็มีผักกะหล่ำนะคะบ่ต้องจัดเรียงงามดอกนะคะ อันนี้มักน้อยมักน้อยนะคะ พี่น้องจ้ะมักน้อย ก็สิเป็นสองถาดเนาะคะเนาะที่เฮาจะหนึ่งนะคะ พี่น้อง วิถีชีวิตบ้านๆวิถีชีวิตบ้านๆอีสานบ้านเฮานะคะเนาะพี่น้องบ่อึดอยากบ่อึดกินนะคะ หากินเมาะๆแม่ๆไป อันนี้ก็คือสิหนึ่งนะ นี่แหละกินบ่หลายนะคะเฮาแบบว่ากินซ้ำที่ว่ามันมีงบประมาณนั่นแหละจ้ะพี่น้องหนึ่งกับหนึ่งซ้ำนี่แล้วก็แซ่บแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ อันนี้ถาดที่สองที่เฮาเตรียมที่จะหนึ่งนะจ๊ะเป็นหนึ่งปลานะจ๊ะเนาะหนึ่งปลากับอ่ะ ผักนะคะ ก็จะเอาถาด อันนี้นะคะ แต่ว่าจะหนึ่งที่ละถาดด้วยค่ะเพิ่นบ่ให้เอาทับซ้อนกันแบบนี้เลย เพิ่นย่านน้ำผัก น้ำผักลงไปใส่กับอ่า ลงไปใส่กับป่าก็ต้องเฮ็ดถาดไผถาดมันอีกนะคะ พี่น้องจ้าเอาหมอซึ่งลงได้เด้อจ้า เอาหมอซึ่งเลยค่ะปลาขอกระโปกไว้ในนี่ละจ้ะซ้ำนี่ละค่ะนะคะเนาะแม่เพิ่นว่าใส่แต่ซ้ำนี่กับปรุงแล้วก็นะคะ ข้าวกันหนึ่งหนึ่งถาดนี่ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวขอสิเอาฝาซึ่งมาปิดอย่าเบิงเด้อฝาซึ่งข่อยมันงามโพดจ้า นี่ค่ะฝาซึ่งข่อย ข่อยกระปิดลงไปฝาซึ่งก็งามงามจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นเมนูแบบว่าสุดยอดเลยจ้ะมีหนึ่งผักนะคะ และกะหนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้แม่กินจ้ะพี่น้องจ้า รอชมตอนนะคะหนึ่งสุกเด้อจ้ะว่าเป็นอะไรจ้า ค่ะพี่น้องจ้าตอนนี้นะคะหน้าตาปลาเฮากะเริ่มจะสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ อ่ะกะมาอัปเดตให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะคะ แล้วก็สิเอาออกก่อนค่ะ ซึ่งนี่จะเอาออกก่อนแล้วสิหนึ่งลวกผักต่อหนึ่งผักต่อจ้ะพี่น้องจ้ากะสิอัปเดตแต่ตอนหนึ่งปลาเด้อจ้ะเด้อให้มันสุกหนึ่งผักสิบ่ได้อัปเดตลงคลิปให้นะคะ ตอนสุกนะจ๊ะพี่น้องจ้านี่ก็คือนะคะ เมนูหนึ่งปลาและก็หนึ่งผักเนาะจ้ะเนาะให้กับพี่ป้านะอาเฮาได้ชมได้เบิ่งกันจ้า เดี๋ยวค่ะเวลาแม่เซาเราสิกินจังสิเอามาอุ่นอีกครั้งหนึ่งจ้ะบ่ให้มันสุกคักเพราะปันใดดอกมันสิเปื่อยจ้า